พ่อแทคเคลียร์เอง ซัด แม่แทค หายไป สามสิบ ปี ตอนลูกลำบากไปอยู่ไหน เผยชีวิตจริงแทคยิ่งกว่าดาวพระศุกร์ พ่อแทคเปิดใจกอดคอกันลำบากกับแทคมาตั้งแต่เด็กๆ หาเงินใช้หนี้ใช้สิน แทคไม่ได้อยู่กับแม่มา สามสิบ ปี มาวันนี้มาบอกว่าไม่ได้ดูแลแม่ได้ไง ตอนลำบากตอนเด็กๆไปอยู่ไหนมา ไม่มาหาลูก พอแทคเข้าวงการมาทำให้เป็นประเด็น หลังจากเกิดกรณีโลกโซเชียลเข้าไปถล่มใน ไอ จี ของนักแสดงหนุ่มแทค ภรัญญู ชนิดที่ว่าไม่ลืมหูลืมตากันเลยทีเดียว ว่านักแสดงหนุ่มพอได้ดิบได้ดี ดังแล้วก็ทิ้ง ชนิกา อภิชัย แม่ผู้ให้กำเนิด และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แม่ของนักแสดงหนุ่มออกมาเคลื่อนไหว โดยก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเมื่อปี ห้าหก ก็เคยเป็นข่าวมาแล้วครั้งหนึ่ง หลังจากที่แม่ของนักแสดงหนุ่มเข้ามาคอมเมนต์ใน ไอ จี ว่าแม่ตัวจริงไม่เคยใส่ใจ ไม่เคยโทรหา ไม่เคยส่งเสีย แม่ให้เงินไปซื้อรถเพราะอยากได้รถใหม่ ซึ่งในตอนนั้นแทคก็ได้โพสต์อินสตาแกรมถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่ากับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องครอบครัวครับ อะไรเป็นอะไร มีสามคนที่รู้ ผม พ่อ และแม่เท่านั้น ผมไม่ขอพูดอะไรมากครับ แม่ก็คือแม่ ผมรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ส่วนคนไม่รู้อะไร หรือว่าจะว่าอะไร ถ้าไม่รู้จริงก็หุบปากไป อย่าเสือกเรื่องครอบครัวครับ ขอบคุณมากครับ และผมไม่เคยพูดจาไม่เคารพ และไม่เคยพูดว่าโดนแม่ทิ้ง และเมื่อนักข่าวไปสอบถามนักแสดงหนุ่มถึงอาการป่วยของแม่ผู้ให้กำเนิด เจ้าตัวก็ขอตอบสั้นๆว่าผมยังไม่รู้เรื่องแค่นั้นเอง ยังไม่รู้ดีเทล ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทราบเรื่องอะไรทั้งนั้นเลยครับ ผมไม่รู้ ไม่ได้ติดตาม เพราะพ่อแม่ผมแยกทางไปตั้งแต่ผมห้าขวบ ผมไม่รู้ ผมอยู่กับพ่อเป็นหลัก ก็ดูแลพ่ออย่างที่นักข่าวทุกคนเห็นครับ ผมก็ดูแลเขา อะไรเขา ไม่ได้ติดต่อนานแล้ว ตั้งแต่พ่อแม่มีเรื่องกัน ผมก็ไม่ได้ติดต่อแล้วครับ ล่าสุดด้านพ่อของนักแสดงหนุ่ม สมชาย โรจนวุฒิธรรม ได้โพสต์ความรู้สึกผ่าน ไอ จี ส่วนตัว ถึงเรื่องราวว่า ถ้าอยากรู้อะไรให้มาถามตรงๆ พร้อมบอกว่าถ้าให้เล่าจริงๆ ชีวิตลูกชายตนเองก็ไม่ต่างอะไรกับดาวพระศุกร์ ดีแล้ว เรื่องพ่อแม่ให้นักข่าวไปถามเอาเองที่เชียงใหม่ แทคคนกลาง และไม่ค่อยได้รู้เรื่องความเป็นมามากมาย เรื่องแม่มีประเด็นมาหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่แทคเข้าวงการ วันหนึ่งที่ครอบครัวแยกกัน เราอยู่ด้วยกันสองคน ชีวิตต้องติดลบ มีหนี้สิน พร้อมความลำบากมากๆ แม่เขาไปมีความสุข เป็นอยู่สุขสบาย ตลอดเวลาเราสองคนก็ไม่ไปทำให้เขาวุ่นวายและเดือดร้อน เราอยู่ในที่ของเรา เวลาลูกไม่สบาย ถามหน่อย เขาเคยถามและมาหาไหม เราลำบากขนาดไหน เขารู้และเห็นไหม วันหนึ่งมาถามหาลูก รู้ไหมว่าลูกเรียนอยู่ชั้นประถมถูกเพื่อนล้อเลียน ถูกกลั่นแกล้ง จนเข้ามาอยู่ในกทม จนปัจจุบัน แทคต้องทำงานเพื่อสร้างตัวเอง สร้างครอบครัว สร้างอนาคต ไม่เคยได้อยู่กับแม่เป็นเวลาเกือบ สามสิบ ปี อยู่ดีๆ หาว่าไม่ดูแลแม่ ถามว่าตอนแทคเล็กๆ แม่ไปไหน ไม่มาหาลูกบ้าง ถ้านักข่าวจะมาถามยินดีต้อนรับ จะเลี้ยงอาหารเหนือด้วย มาถามผม ผมจะได้ตอบทุกประเด็น จะได้จบ แทคเขาจะได้มีสมาธิทำมาหากิน เลี้ยงครอบครัว หาเงินไว้ยามแก่ตัวไป จะได้ไม่เดือดร้อนลูกเต้า เรื่องราวที่ผ่านมา มันเป็นความทรงจำที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา ชีวิตแทคมันเศร้ายิ่งกว่าละครดาวพระศุกร์เสียอีก เรื่องราวของเราสองคน มันเยอะมากเกินกว่าจะบรรยายในเวลาอันสั้น ด้านนักแสดงหนุ่มก็ได้แคปข้อความของพ่อตนเองมาโพสต์ในไอจีส่วนตัว พร้อมแคปชั่น ผมถึงบอกไง มีอะไรไปถามกันเองครับ และเรื่องที่แม่ป่วย ผมก็ได้คุยกันละ และช่วยไปแล้ว นิสัยแม่เราเรารู้ดีว่าเป็นยังไง อย่าให้พูดเลยครับ เรื่องแบบนี้พูดไปก็มีแต่เสีย อย่ามาโลกสวยนะครับ ว่าเขาให้กำเนิดเรามา ทำไมเราไม่ดูแล ชีวิตจริงถามหน่อย ใครเลี้ยงคุณมา คุณก็รักคนนั้นไหม จะเป็นปู่ย่า ตายาย ถ้าพูดสดไปนี่ คือละครเรื่องหนึ่ง ชีวิตยิ่งกว่าละครเลยนะครับ